ราวเดือดๆนะคะของนักแสดงนางแบบสาวกวางเดอะเฟซค่ะ หลังจากที่เธอเนี่ยได้ไปทานข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารร้านดังร้านหนึ่งในดูไบนะคะ แล้วก็ยืนถ่ายรูปที่หน้าร้านไม่ถึง สาม นาทีนะคะ แต่กลับถูกพนักงานที่ร้านเนี่ยไล่เหมือนมาขอข้าวกินฟรีค่ะ เรียกว่าความรักกำลังแฮปปี้สุดๆนะคะสำหรับดาราสาวกวาง วรรณปิยะ หรือว่ากวางเดอะเฟซค่ะ ที่ได้ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเฮาประธานนท์ไปเที่ยวที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เพื่อฉลองความรักครบรอบหนึ่งปี แต่ว่าล่าสุดก็มีเรื่องที่ทำให้เธอต้องหัวร้อนนะคะ เมื่อไปทานอาหารที่ร้านดังร้านหนึ่งแต่กลับถูกพนักงานไล่ค่ะ เพียงเพราะว่ายืนถ่ายรูปที่หน้าร้าน โดยสาวกวางก็ได้โพสต์รูปลงสตอรี่ ไอ จี นะคะเพื่อระบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าเป็นรูปที่ถ่ายหน้าร้านไม่ถึง สาม นาทีแล้วก็โดนพนักงานไล่เหมือนมาขอกินฟรี แต่คนอื่นถ่ายไม่โดนไล่ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเธอถ่ายแบบเกรงใจแขกคนอื่นๆของร้านแบบสุดๆ และโต๊ะของเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นออเดอร์ใหญ่ๆของร้านเลยด้วยซ้ำนะคะ ทั้งๆที่เป็นร้านดัง แต่ว่าเทรนด์พนักงานได้ห่วยมาก สั่งอาหารไม่ได้ตามสั่ง สั่งจานเล็กได้จานใหญ่ แต่ก็หยวนหยวนให้ ทั้งๆที่ต้องจ่ายแพงกว่า กินไม่หมดขอห่อกลับบ้าน พนักงานเอาไปเททิ้งนะคะ มาสี่คนเช็คบิลไปเกือบ หกหมื่น บาทค่ะ เหมือนมาโดนทุบเลย ตอนแรกก็จะไม่อะไรแล้วนะ เพราะว่าไม่อยากมีปัญหา แต่พอโดนไล่เท่านั้นแหละ ก็ขอบอกเลยว่า มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานว่าอย่ามากินค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเธอก็ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ห่วยแล้วก็แย่ที่สุดในชีวิตของเธอนะคะ ทั้งบริการแล้วก็การดูแลลูกค้าเนี่ย